รีวิว OPPO Reno สิบเอ็ด F ห้าจี สีใหม่ดีไซน์สวยฉ่ำถ่ายคนอย่างโปร OPPO Reno สิบเอ็ด F ห้าจี นะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นน้องเล็กสุดในตระกูลของ OPPO Reno สิบเอ็ด ห้าจี Series นั่นเอง ก็คือเขาเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดนะคะ ในตระกูลของ OPPO Reno สิบเอ็ด Series ห้าจี นั่นเองนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กสุดเนี่ย แต่ว่าความโดดเด่นเนี่ยก็ไม่แพ้กับรุ่นพี่ทั้งสองเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังคงเน้นในเรื่องของการถ่ายคนนะ ให้ออกมาสวยมากๆเลยนะคะ การตัดฉากหลังต่างๆนี่ก็คือดีมากๆเลย นอกจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่โดดเด่นเลยคือเรื่องของดีไซน์ มายเองก็ไม่เคยเห็นนะคะ ที่แบบว่า OPPO ทำฝาหลังออกมาประมาณนี้นะ แล้วสีที่ได้มาเนี่ยก็คือสวยงามเลยทีเดียว ชื่อสีเนี่ยเก๋มากๆ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยราคาเขาก็อยู่แค่หมื่นต้นๆด้วย จะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลย เดี๋ยวมาพูดถึงดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกกับชื่อสีสุดเก๋นะคะของเขาเลย มีออกมาให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะ วันนี้เรามีนะคะ ได้มารีวิว สอง สีด้วยกัน อ่ะ สีแรกก่อนเลยนะคะ สีนี้เนี่ยเขาชื่อว่าม่วงฉ่ำนำเทรนนะ อันนี้ชื่อนี้จริงๆ ชื่อไทย มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยว่า Purple Coral นั่นเองนะคะ ก็คือได้แรงบันดาลใจแบบ feel แนวปะการังอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นม่วงพาสเทลที่น่ารักมาก เป็นม่วงอ่อนๆละมุนสุดๆเลย ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะมีความเหลือบๆเล่นแสงเป็นลวดลายนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยมายมองว่ามันดูมีความเป็นเหมือนดอกไม้เหมือนกันนะ แต่ว่าความเหลือบของเขาเนี่ยอาจจะแบบสื่อถึงแนวปะการังหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เพราะมันแล้วแต่มุมจะมองอย่างนี้เนาะ คือบางอันเนี่ยมันก็จะดูเป็นแบบเหมือนดอกไม้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสีหนึ่งที่สวยเลยแหละ อาไมชอบนะสีนี้สวยมาก เป็นม่วงที่น่ารักเลย ต่อมานะคะ มาดูสีนี้บ้างดีกว่า เขาชื่อสีว่าสีฟ้าน้ำทะเลโดนเปไม่อั้น โอ้โห สีนี้ชื่อดีมีมงคล Ocean Blue อันนี้นะคะ อันนี้ชัดเจนนะ Ocean Blue คือมายมองแวบแรกมายก็รู้สึกว่ามันเหมือนน้ำทะเลแบบสะท้อนแสงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีแสงตกกระทบแล้วก็สะท้อนกับผิวน้ำแบบนี้เลย คือสวยนะ อันนี้แบบชัดเจนตามชื่อสีของเขาเลยนะคะ และสุดท้ายสีที่สามนะคะ จะชื่อว่าเขียวดำนำโชคนะ เป็นไงใส่มูสุดๆนะคะ ภาษาอังกฤษชื่อว่า Palm Green นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบเข้มๆอะไรแบบนี้นะ ก็มีความสวยงามในแต่ละอันเนี่ยแตกต่างกันไปเลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะไปเลือกกันได้เลย ซึ่งน้ำหนักนะจับครั้งแรกก็รู้สึกว่าค่อนข้างเบาเลยนะคะ น้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมเท่านั้นเองนะ ซึ่งความหนาของเครื่องนะคะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสี่ มิลเท่านั้นเองนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็คือว่าจับถนัดมือนะ แล้วน้ำหนักก็ดีเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่เถอะทะเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวโมดูลกล้องของเขาเนี่ยก็มีการดีไซน์ออกมานะคะ แบบว่าให้มันมีความแตกต่างนะจากรุ่นพี่ตัวอื่นๆในซีรีส์ด้วย ขอบเครื่องด้านข้างก็เป็นการแบบตัดตรงแบบนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าเห็นไหมเป็นวงกลมสองอันใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมมาตัดครอบแบบนี้นะ ซึ่งดีไซน์ของกล้องแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Sunshine Ring อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงในส่วนของหน้าจอบ้างดีกว่านะคะ หน้าจอได้ panel เป็น AMOLED เลยขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียดเนี่ยระดับ Full เอช ดี Plus เลยนะคะ ซึ่งหน้าจอได้ refresh rate นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์หน้าจอเนี่ยเป็นแบบว่า Punch Hole Display แบบนี้เลยนะคะ มีขอบเครื่องที่บางมากๆเลยนะคะ แค่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด มิลเท่านั้นเองนะ ก็ทำให้อัตราส่วนของหน้าจอต่อตัวเครื่องเนี่ยมากถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย ก็แทบจะแบบไร้ขอบเลย คือดูไปแล้วมันดูเต็มตา มันเคลียร์มากๆเลย ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้เป็นจอโค้งเหมือนกับตัวอื่นๆของรุ่นพี่ในซีรีส์ของเขานะคะ ก็แต่ว่าได้ความแบบเต็มตาเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือสวยงามเลยนะคะ นอกจากนั้นในเรื่องของความสว่างนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อย นิต อันนี้แอบน้อยไปนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดใช้งานกลางแจ้งหนักๆ ห้าร้อย นิต อาจจะรู้สึกว่าแบบไม่พอสักเท่าไหร่ ต้องเพ่งนิดนึงนะคะ ในเรื่องของสีแสดงได้มากถึงพันล้านสีเลย แล้วก็รองรับการแสดงผลของ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ให้อีกด้วยนะ เรื่องของสีสันของหน้าจอเนี่ยก็คือสวยงามมากค่ะ มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ขอเริ่มจากหน้าจอก่อนเลย ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาก็จะเป็นดีไซน์เจาะรูด้านบนแบบนี้นะคะ มีกล้องหน้าอยู่นะ ซึ่งกล้องหน้าเนี่ย สามสิบสอง ล้านเลยนะ แล้วก็ด้านบนเหนือมาเล็กน้อยก็เป็นในส่วนของลำโพงนะคะ สนทนาที่ซ่อนอยู่นะ ตรงใต้หน้าจอด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีตัวสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอซ่อนอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านบนมีไมค์ตัดเสียงรบกวนให้หนึ่งตัวนะคะ ด้านซ้ายของตัวเครื่องมีช่องใส่ซิมเป็นแบบไฮบริด ก็คือเลือกได้ว่าจะใส่นาโนซิมสองช่องเลย หรือว่าใส่นาโนซิมหนึ่งช่องคู่กับ micro เอส ดี card เพิ่มอีกหนึ่งช่องก็ได้ ซึ่งใส่ได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะคะ ทางด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ แล้วก็ถัดลงมาเป็นปุ่ม power นั่นเองนะ ด้านล่างบ้างดีกว่า ด้านล่างมีไมโครโฟนนะคะ มีช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านหลังเลย ด้านหลังมีกล้องมาให้ถึง สาม ตัวนะ ซึ่งโมดูลกล้องของรุ่นนี้เนี่ยได้มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ก็จะต่างกับตัวรุ่นพี่ที่จะมาเป็นดีไซน์ของแคปซูลนะคะ และก็จะมีไฟแฟลชมาให้อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงเรื่องของสเปคการใช้งานบ้างดีกว่านะคะ ชิปเซ็ตนะคะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะ ระบบปฏิบัติการ Color โอ เอส สิบสี่จุดศูนย์ นะคะ บนพื้นฐานของ Android สิบสี่ นะ แรมนะคะให้มาถึง แปด กิกเลย เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะ ในส่วนของ ROM เลือกได้ สอง รุ่นด้วยกันนะคะ คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก หรือว่า ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเอง เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ส่วนแบตเตอรี่เนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ แล้วก็รองรับชาร์จไวถึง หกสิบเจ็ด วัตต์อีกด้วย ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงกล้องบ้างดีกว่านะคะ ก็เป็นจุดเด่นหนึ่งของรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะเน้นมากๆในเรื่องของการถ่ายคนนั่นเองนะคะ กล้องเนี่ยกล้องหลังก่อนเลยให้มาถึง สาม เลนส์ด้วยกันนะคะ กล้องหลักเนี่ย หกสิบสี่ ล้านเลยนะ ถัดมานะคะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะคะ แปด ล้านนะ ได้มุมมองความกว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง องศานะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลอีกด้วย ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล บอกเลยว่าลองถ่ายแล้วนะคะ คือถ่ายคนเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆ แต่งละเอียดได้ด้วยนะ แต่งเป็นแบบส่วนๆได้นะคะ เลือกผิวเลือกแบบอะไรได้แบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ สวยมากนะ skin tone ต่างๆเนี่ยดี คือถูกใจสาวๆแน่นอนในเรื่องของการละลายฉากหลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดต้องการแบบถ่ายคนนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยถ่ายจากกล้องหลังนะคะ ก็คือมีระยะซูม optical ให้ สองเอ็กซ์ ด้วยนะคะสำหรับการถ่าย portrait เลยนะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ จุดเด่นต่อมานะคะก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาได้ Color โอ เอส สิบสี่จุดศูนย์ ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะ ซึ่งจุดเด่นของ Color โอ เอส สิบสี่ เนี่ยก็คือเขามีตัวของ Smart Image Matting นะ คืออะไร คือสามารถตัดพื้นหลังได้แบบง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน อย่างรูปนี้นะ มากดค้างนิดเดียว ดูดิไวมากนะ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แหละ ล้อมรอบตัวของไมค์ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของได้หมดนะ อันนี้ไมค์ก็จะกดบันทึก รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะเจนเป็นรูปที่ตัดพื้นหลังแล้วให้เราออกมา นี่เป็นแบบนี้เลยเห็นไหม ง่ายมาก แล้วเสร็จแล้วเราก็สามารถเอารูปเนี้ยจะไปใช้งานอะไรต่อก็คือได้นะคะ จะไปตกแต่งหรือว่าส่งในแชทหรืออะไรเนี่ยทำได้หมดเลย คืออันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ง่ายมากๆให้มากับตัว Color โอ เอส สิบสี่ นั่นเอง มาพูดถึงฟีเจอร์ต่อไปนะคะ เป็นอีกหนึ่งความสามารถของ Color โอ เอส สิบสี่ นั่นเองนะคะ เรียกว่า File Dock นะ อันนี้เนี่ยทำให้เราโยกย้ายข้อมูลต่างๆเนี่ยก็แบบโยกไปโยกมาข้ามแอปได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องไปเปิดการใช้งานก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็กดตรงฟีเจอร์พิเศษนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกนะคะ เป็นแถบด้านข้างอัจฉริยะเนี่ยเปิดใช้งานอันนี้ก่อนนะคะ พอเปิดใช้งานเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวใบลองทำให้ดูนะ เดี๋ยวขอเข้าไปที่รูปภาพก่อนสมมุติรูปเมื่อกี้ที่ไมค์ทำเอาไว้แล้วไมค์อุ๊ยอยากจะเซฟไปแอปอื่นหน่อยดีกว่านะ แล้วมันก็จะแบบโยกมาเก็บไว้หรืออาจจะใช้ได้หลายที่เห็นไหมกดไว้เนี่ยลากมาปุ๊บมันจะขึ้นขาวๆแบบนี้ก็คือวางได้เลย เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ พอจะไปใช้งานอันอื่นก็คือเปิดไปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรียกออกมาใช้จากแถบด้านข้างง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตานะ อันนี้ไมค์ซ่อนไว้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวไมค์เปิดออกมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะมีเก็บอย่างอื่นเอาไว้ด้วยนะคะ ทีนี้อยากจะเลือกใช้อะไรก็หยิบออกมาใช้ได้เลยในแอปอื่นๆนะคะ ก็คือเก็บได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเอง จุดเด่นต่อไปนะคะ ต้องพูดถึง Link Boost นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ Oppo เนี่ยพัฒนาขึ้นเองนะทำให้การส่งสัญญาณเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การรับสัญญาณเนี่ยก็แข็งแกร่งขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ข้อดีเลยคือเวลาที่เราไปอยู่ในจุดที่อับสัญญาณอย่างเช่น เข้าไปในลิฟต์นะคะ หรือว่าจุดไหนที่แบบโอ้ยมันอับสัญญาณมากๆ หรือแม้แต่คอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ที่คนเยอะๆแย่งกันอะมันแล้วถ้าเราอยู่ตรงนั้นสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะ พอเราออกมาเนี่ยเขาก็จะจับสัญญาณนะคะ ได้เร็วขึ้นนะ กว่าคนอื่นๆเนี่ยถึง แป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้เราเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้เร็วกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ อันนี้เนี่ยก็เล่นได้แบบสบายๆนะคะ เกมที่ทดสอบเนี่ยคือเกม Free Fire นะ มันก็วิ่งเก็บของได้แบบชิลๆเลยนะคะ กดยิงนะคะ มันก็ลั่นทันทีนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ลื่นไหลไม่มีปัญหานะ ในเรื่องของการรับชมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย ถึงแม้ว่าจะให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวนะคะ แต่เสียงเนี่ยคือดังมากๆเลยนะคะ เขามีในส่วนของตัว Ultra Volume นะคะ ที่แบบว่าดังเพิ่มขึ้นได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดังให้ดูนะ มันไปสุดที่สามร้อยดังมาก
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงเลยนั่งคลอเคลียร์ทำการอยู่ทับแสนตะการ
ประมาณนี้คือดังมากจริง สรุปกันเลยดีกว่านะคะ จากทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย น่าจะอยากรู้ราคากันแล้วนะคะ ที่มาเกริ่นไปว่าราคาเนี่ยอยู่แค่แบบหมื่นต้นๆนะคะ ราคาขายของเขานะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง แต่ว่ามีโปรโมชั่นมาบอกกันนะคะสำหรับ First Sale เลยก็คือวันที่ สิบสาม นะ จนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครซื้อในระยะเวลาช่วงนี้เนี่ย ได้ราคาพิเศษไปเลยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้ของแถมนะคะ มูลค่าเนี่ยกว่า เก้าพัน กว่าบาทเลยนะมายกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน ก็จะมีในส่วนของ e วี ไอ พี Card นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการประกันจอแตกให้ หนึ่ง ครั้งภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ ก็นับจากวันที่ ออกบิลนั่นเองนะคะ ว่าเราซื้อวันไหนนะคะ ก็นับไปนะ หนึ่ง ปี อันนี้ก็คือประกันให้เลยนะคะ มูลค่ากว่า ห้าพัน บาทเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของกระเป๋า backpack นะคะ ที่เป็นแบบ Limited Edition ของเขาเนี่ยให้ไปอีกด้วยนะคะ มูลค่าถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลย แล้วก็จะมีในส่วนของฟิล์มให้ด้วย มีเคสให้ด้วยนะคะ ก็คือรวมๆของแถมเนี่ยมูลค่ากว่า เก้าพัน กว่าบาทเลยนั่นเองนะ ยังไงถ้าสนใจนะคะ ก็ไปลองเล่นนะคะ หรือจะไปจับจองเนี่ยก็ได้ที่ Oppo Brand Shop ทุกสาขาเลยนั่นเองค่ะ หรือว่าจะไปหาซื้อกันนะคะ ที่ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ คิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย